สวัสดีครับ มาพ้อกับ ครัวแม่มะลิครัวบ้านๆอีกแล้วนะครับ แม่มะลิครัวบ้านๆวันนี้แม่จะทำ
หมกไก่ใส่หม้อหมกไก่
หมกไก่ หมกหม้อ หมกหม้อไก่นะครับ หมกไก่ใส่หม้อแหละครับ
หมกหม้อ
หมกหม้อ นี่นะครับ วัตถุดิบของแม่ก็มี ไก่ ใบแมงลักหรือผักอีตูบ้านเฮานะครับ หอมตะไคร้ แล้วก็หัวหอม ครับ วัตถุดิบ
ตะไคร้
แม่ก็ซอยผิวใบมะกรูดก่อน ไม่ต้องใส่เยอะครับ ผิวใบมะกรูด อ่า อืม เพื่อจะตำนะครับ ก็ ใส่ผิวมะกรูดลงไป แล้วก็ ตะไคร้ ทำสไตล์ง่ายๆนะครับ สไตล์คนอยู่อพาร์ตเมนต์ อยู่คอนโดคอนโดนะครับ แต่คอนโดเขาไม่ให้ใช้แก๊สนะครับ แต่อันนี้ก็ ใช้ได้ครับ ก่อไฟผมยังก่อเลยครับ ก่อเตาถ่านผมยังก่อเลย ผมไม่สนใจหรอกครับ นี่ หั่นตะไคร้ หั่นแบบเซียน ขั้นเทพ ใส่ข่า ใส่ทุกอย่างที่เป็นสมุนไพรครับ นี่เนื้อไก่ที่แม่ล้างแล้ว ล้างด้วย เกลือแล้วก็น้ำมะนาว น้ำมะนาว น้ำขวดมะนาวนะครับ
นี่ใส่ทีหลังอ่ะ
อืม ต้องตำให้แหลกก่อน
เดี๋ยว
แม่เดี๋ยวแม่มาตำนะครับ เดี๋ยวปอกหอมก่อน เดี๋ยวแม่ก็ใส่พริกลงไปพริกแห้งนะครับ
พริกแห้งแช่น้ำ
อืม
พริกไทยแช่น้ำเป็น
พริกแห้งแช่น้ำไว้
ถัง
โขลกให้เข้ากัน
เดี๋ยวมาดูตอนมันละเอียดนะคะ
ทีนี้ก็มีข่าตะไคร้
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ผิวมะกรูด
เบอร์ผิวมะกรูด
แล้วก็ อัน กระเทียมกระเทียมหั่นใส่
กระเทียมไม่ยังไม่ใส่นี่กระเทียม กระเทียมหอม เอาไว้ทีหลังนะครับ โขลกให้เข้ากันก่อนนะครับ ให้ละเอียด ดูหน้าแม่ทำ
เปิดไฟ
นะครับ โขลกไปเรื่อย ตำพอบุบๆนะครับ
ใส่กระเทียม
แล้วก็ใส่ หอมหอมกับกระเทียมลงไป
กระเทียมบ้านๆ
อืม โอเค
กระเทียมมาจุ่ม
โขลกเข้ากัน ตำพอหยาบนี่แหละ ไม่ต้องตำแหลก ถ้าตำแหลกก็ไปใส่เครื่องปั่นเลยครับ แต่เรา ตำหยาบๆ มันจะได้รสชาติดีกว่า
บ้านๆ
เนาะ หลังจากที่แม่ตำเครื่องเสร็จแล้ว แม่ก็ แม่แม่ก็เอาไก่ลงในหม้อ เอาเครื่องเนี่ย เครื่องที่แม่ตำให้มันแหลก พ่อบ่แหลกปานใดหรอกครับ พ่อหยาบๆ
เออใส่เลย
ไก่บ้านเด้อครับ หมกไก่บ้าน หมกหม้อไก่บ้าน สไตล์คน อยู่หออยู่อพาร์ตเมนต์นะครับ เฮ็ดกินง่ายๆ วิถีดั้งเดิมแบบ บ้านๆเรา ค่อยมาดัดแปลงเอา ทางไหนเราจั่งสิอยู่ได้ กับชีวิตคนกรุง อยากกินอาหารแบบบ้านๆก็ ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับ
ปลอดภัยนำเนาะเฮ็ดกับข้าวกินเอง
อืม พูดไทยพูดลาวปนกันนะครับ อย่าว่ากันนะครับ แฟน ครับแฟนนั่นก็ บางคนก็เป็นคนไทยนะครับ ก็ พูดผสมปนเปกันไป ใส่หัวหอมลงไป
ใส่ผักต้นหอมผักบัว
ผักบัว อืม
ผักอีตู
ผักแมงลักนะครับ หรือผักอีตูบ้านเฮาลงไป
นี่
ใส่เกลือครับ
ใส่เกลือ
เกลือ
อันนี้ เนื้อกับข้าวแบบบ้านๆจะเน้นเกลือ บ่มีซอสบ่ค่อยมัก ใส่รสดีไป
ใส่รสดีไปหน่อยครับ อืม ก็กะเอานะครับว่า พอดีของเราเนาะ
น้ำปลา
น้ำปลา นิดนึง ที่ขาดไม่ได้สำหรับผมก็คือผงชูรส ถ้าไม่ใส่เหมือนกับ มันไม่อร่อยอะครับ ทุกอย่างผมต้องใส่ชูรส ผมไม่กลัวตายหรอกครับ ตายไปผมก็ไม่ได้กินนะครับ ไปเคาะโลงเรียกผม ไปเคาะโลงเรียก มากินข้าวลาบงัว ของที่ตัวเองชอบเขาก็ ใส่ถ้วยมาให้ เราก็ไม่ได้กินหรอกครับ มีแต่ สับปะรงสับปะเหร่อแหละ โอ้ ช้อน ช้อนหักครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยน
เติมเทมาก
ทัพพีใหม่ นะครับ อยากกินอะไรก็กินไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นโรคนั่นโรคนี้หรอกครับ กินอิ่มสบายท้องนอนหลับ นั่นแหละครับ ความสุขของคน
เติมน้ำไป
แล้วก็เติมน้ำลงไปครับ
แก้วนะ
อืมประมาณ
หมกหม้อแต่ให้น้ำมันบก
อืม ประมาณแก้วหนึ่ง
ให้น้ำมันบกมา
อืม ให้น้ำสร้างความร้อนให้มันสุก นี่ เราต้องกะว่าเราต้องใส่น้ำด้วยนะครับ เราปรุงรสไปแล้ว
เนี่ยไม่ไอ้นี่ตอนมันร้อนก็มาชิมอีกทีนึงก็ได้
อืม ชิมอีกทีว่ามันนัวหรือเปล่า
ถ้าใส่เค็มไปแล้วมันจะแก้ไม่ได้ไง
ใส่เค็มไปแล้วก็เทให้หมากิน <laughs> พูดเล่นนะครับ
โอเค
โอเคครับเดี๋ยวไปตั้งไฟครับผม
ตั้งไฟแล้วนะ
นี่ หมกหม้อ นะครับ โอเค เดี๋ยวไปตั้งไฟนะครับ โอเค แม่ก็มาจุดไฟนะครับ นี่ เปิดไฟแรงไหม
เออตามสบายเลยอันนี้
ตามสบาย <laughs> แม่บอกตามสบาย
เป็นไก่
จะเอาแรงก็แรง
มันไม่ใช่ปลา
ประมาณ กี่นาทีอ้วน มันถึงจะสุก
ไก่ก็นานนิดนึง จนน้ำมันยุบสิบห้านาที
สิบ ประมาณสิบห้านาทีค่อยมาเปิดดูว่า แต่มันสุกแน่นอนแหละสิบห้านาทีนะ นะ
อืม
เปิดไฟเบาๆอุ่นไว้ ตุ๋นไว้ สิบห้านาทีสุกแน่นอนครับ จะไปเปิดไฟแรงนะครับ ไม่ครับ เดี๋ยวมาดูตอนสุกนะครับ ตันตันตัน เดี๋ยวแม่จะเปิดหม้อให้ดูนะครับ ว่ามันอลังการขนาดไหน โอ้โห
ชิมดูก่อน
เออ ชิม
โอเค
โอ้โห แม่ไปเล่นงิ้วมา <laughs> หน้ายังไม่ล้างเลยครับ
ร้อน
ดูหมกหม้อ หมกหม้อนะครับ ตักใส่ถ้วยนะครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ
น้ำบุจุนะ
น้ำมันจุ นี่นะครับ หมกหม้อแม่มะลิ
แก้มเอา
จะเมาแซ่บ แซ่บขนาด ทำง่ายๆ สไตล์บ้านๆเรานะครับ อือหือ โกก อร่อย
ร้อนอร่อย
หมกหม้อ ไก่บ้านนะครับ ทำง่ายๆนะครับ ลองไปทำกินดูนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้านๆ ฝากกด ซับสไครบ์ ให้แม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ